กราบสวัสดีครับผมเราสู่ช่องพวาบนะครับผม สำหรับวันนี้เองนะครับผมก็ได้ไปดูหนังเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็ไปเจอฟอนต์นะครับที่แบบ มันเป็นเหมือนพลาสติกแล้วก็เป็นแบบ มีแสงใสๆน่ารักน่ารักนะครับผม ก็นั่นแหละผมก็เลยจะเอามาสอนวิธีการทำมันนะครับกับเพื่อนๆ เพราะเชื่อว่านะครับมันมีประโยชน์มากเลยมันน่าจะใช้ได้กับหลายงานเลยนะครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับเราเข้าไปลุยในโปรแกรมเลยดีกว่านะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเนาะ แต่ก่อนที่จะไปนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมให้กับช่อง Power Up ของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาคุยกันด้วยนะครับผม โอเคไปลุยกันเลย ครับผมนี่ครับตัวหนังสือมันก็จะประมาณนี้นะครับนี่เป็นไงครับทุกคนว่ามันน่ารักไหมแบบมี เงาใสๆวิ้งๆแบบนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นการทำเลยนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะเอาไอ้นี่ขึ้นมาไว้ตรงนี้ แล้วก็จะพิมพ์ตัวหนังสือใหม่ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆพิมพ์ตัวหนังสือขึ้นมา1 1 1 1 1 1อะไร1อะไรสักอย่างที่ไม่ใช่ตัว1ประโยคแล้วกันหรือ1ข้อความแล้วกัน นี่นะครับแล้วก็ใช้ฟอนต์นะครับเลือกใช้ฟอนต์ที่มันแบบโค้งมนนะครับ สังเกตได้จากขอบของมันนะครับเนี่ยผมเลือกมามันก็จะโค้งแบบเนี้ย โค้งโค้งมนมนกลมกลม อันนี้ตัวหนังสือฟอนต์ก็น่ารักในระดับหนึ่งแล้วนะครับเราจะมาทำให้มันน่ารักขึ้นไปอีกนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะดับเบิลคลิกที่ตัว layer ของตัวหนังสือของเรานะครับนี่ แล้วตัวโปรแกรมนะครับก็จะขึ้นบล็อกขึ้นมา1ตัวครับเป็น layer style นะครับให้เราไปติ๊กที่อันดับแรกเป็น stroke นะครับเป็นให้เลือกเป็นสีขาวนะครับ ส่วนต่อมาให้เลือกเป็น gradient overlay นะครับนี่ ปึ๊บเพื่อนๆแล้วก็เลือกสีได้ตามใจชอบเลย อันนี้ผมเอาสีประมาณนี้ก็ได้มั้ง จะได้ไม่เหมือนของเดิมมาก แต่ว่าผมก็จะทำการกลับมันนิดนึงเพราะว่าผมอยากให้ด้านบนสว่าง เหมือนกับ background นะครับจะได้เข้าๆกันหน่อย แล้วก็ด้านล่างอาจจะเข้มกว่านี้นิดนึง ประมาณนี้ โอเค เสร็จแล้วนะครับเลือกได้ตามที่เราชอบแล้วก็กดโอเคไปเลย ทีนี้นะครับเราก็จะมาทำการ วาดนะครับตัวแสงของมันนะครับนี่ตรงแสงพลาสติกตรงนี้ โอเคโดยการสร้าง layer ขึ้นมา1ตัวนะครับกดบวกตรงนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็ใช้ตัว brush นะครับนี่ขยายนิดนึงขยายย่อขยาย ปึ๊บแล้วก็ซูมเข้าไปใกล้ๆตัวหนังสือนะครับ ตัว brush นะครับผมก็จะปรับ opacity เป็น100นะครับ Flow ก็เป็น 100 นะครับ แล้วก็ smooth จะปรับให้เป็นที่ 40 นะครับ เนื่องจากผมไม่ได้ใช้เมาส์ปากกานะครับ ผมใช้เมาส์ที่เป็นเมาส์สายนะครับ เอ้ย เมาส์ที่เป็นเมาส์หนู เอ้ย เมาส์อะไรกันเนี่ยวะสรุป เมาส์นั่นแหละครับ มันไม่ใช่เมาส์ปากกา <laughs> โอเค ทีนี้เราก็ซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ แล้วก็ย่อไอ้นี้เข้าไปอีกนิดนึง ก็ประมาณนี้ แล้วก็ทำการวาดเลยครับ สีให้เลือกเป็นสีขาวนะครับ นี่วาดขีดซึบแบบนี้ แล้วก็จุด หนึ่งจุด วาดตามมุมตามเส้นทะแยงตามเส้นโค้งก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยปึ๊บ เยอะไปเยอะไปปึ๊บประมาณนี้ปึ๊บประมาณนี้ปังเป็นไงครับ เราก็จะได้ตัวหนังสือที่แบบเป็นเหมือนพลาสติกน่ารักน่ารักแหละ ทีนี้เราจะทำทั้งหมดเลยนะครับ ทุกตัว ไปลุยเลย โอเค ผมก็วาดเสร็จแล้วนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่น่ารักมาก เดี๋ยวผมจะปรับสี gradient overlay ของผมอีกสักหน่อยนึงนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นสีฟ้าสีเขียวอ่อนที่แบบอ่อนเกินไป ผมก็จะเอาเข้มเข้มขึ้นมาหน่อยประมาณนี้ โอเค โอเค เป็นไงครับ เราก็ได้ฟอนต์แบบน่ารักน่ารักแล้ว หลังจากนั้นก็กดคลุมนะครับ ทั้งสองตัวเนี้ย ทั้งสอง layer ตัวหนังสือกับ layer ตัวแสงของเรานะครับ ที่เราทำขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้มากดตัวเครื่องมือลูกโซ่เนี่ยครับ เป็นการล็อกระหว่างสองตัวเนี้ย เวลาเรากดย่อขยายนะครับ มันก็จะไปด้วยกันนะครับ นี่ครับแบบนี้ หรือว่าการลากไปไหนนะครับ นี่เราคลิกที่ตัวเดียวมันก็จะไปด้วยกันเลยโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการทำตัวหนังสือแบบน่ารักน่ารักนะครับผม ในโปรแกรม Photoshop เดี๋ยวผมนะครับจะมาบอกเทคนิคนะครับ ในการทำให้มันน่ารักนะครับหนึ่งเลยนะครับ จะเป็นแสงของเรานะครับ ที่เป็นพระเอกชูโรงนะครับทำให้ตัวหนังสือเราดูน่ารักขึ้น มันเหมือนสะท้อนแสงเหมือนพลาสติกขึ้นมาอะไรเงี้ย เป็นแบบแข็งๆนิดนึง แต่ว่าก็มีความน่ารักจากฟอนต์ของเรานะครับ ที่มันโค้งมนนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นเรื่องของ gradient นะครับ เราทำการไล่สีของมันนะครับ เฉดสีของมันนะครับ เราจะใช้แบบที่เป็นเฉดสีใกล้เคียงกันนะครับย้ำนะครับว่าเป็นเฉดสีใกล้เคียงกัน หรือว่าเป็นสีพาสเทลอะไรอย่างเงี้ยถ้าทุกคนชอบนะ นี่ โอเคก็จะมีหลักๆประมาณนี้นะครับสำหรับการ ทำตัวหนังสือนะครับแบบน่ารักน่ารักในโปรแกรม Photoshop โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการทำตัวหนังสือแบบน่ารักน่ารักในโปรแกรม Photoshop สไตล์ของผมผมไม่รู้นะว่าคนอื่นเขาทำยังไงแต่ว่า <laughs> ผมเห็นผมก็เอามาทำแบบนี้ละกัน มันก็ดูง่ายดีแต่เขาอาจจะมีฟอนต์หรืออะไรที่ต้องไปดาวน์โหลดนะแต่ผม ไม่มีผมขี้เกียจดาวน์โหลดผมก็ ทำให้เพื่อนๆดูแบบนี้ละกัน <laughs> โอเคครับก่อนจะจากลากันนะครับผมอยากจะฝากบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนนะครับความสำเร็จอาจจะไม่อยู่ที่นั่นนะครับแต่ผมเชื่อว่านะครับความพยายามจะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงอะไรได้สักอย่างหนึ่งนะครับในตัวคุณแน่นอนยังไงก็ดีวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ